สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากพายุเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้น้ำท่วมนามาอีกแล้วครับ น้ำมาอีกแล้วนะครับ ที่ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ ฝนตกอยู่ประมาณจัก 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมง ตกแฮงมากครับพี่น้อง แฮงคักแฮงแน่นะครับ น้ำเริ่มลงมาครับ น้ำเริ่มลงมานะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งการสัญจรของถนนเป็นจั่งใดนะครับ น้ำรู้สึกว่าน้ำมันเป็นจั่งใดบุ ฝนมาดีตอนละลานะครับ ตอนละลา น้ำเต็มอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ ยังไม่ลงมาเต็มที่เลยครับนี่ เพราะว่าเป็นฝายใหญ่ เป็นเขื่อนใหญ่อยู่ข้างบนนะครับ เกิดฝายขาดหรือเขื่อนขาดนี่คือสิ แถวนี้คือสิเต็มหมดครับ แต่ว่าคันมาซ้ำอีกนี่ อาจจะเป็นไปได้ครับพี่น้อง อาจจะเป็นไปได้นะครับ น้ำปีนี้มาครั้งที่สองนะครับ มาครั้งที่สอง ครั้งนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อนี่นะครับ การสัญจรก็มีการท่วมถนนพร้อมนะครับ ถนนที่ผมย่างอยู่นี่นะครับ น้ำก็ท่วมนะครับ ก็ล้นนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำก่อนนะครับ พี่น้องเบิ่งน้ำอยู่ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับ พายุอีหยังดอกเพิ่นเอิ้นก็ได้ ผมก็จำบ่ได้ ผมก็คิดว่าสิบ่มาถึงนะครับ แต่ว่าก็มาฮอดแล้ว เพิ่นมาฮอดแล้วเด้อ พายุที่ว่าพายุอีหยังก็ล่ะ อันหัวสุดท้ายนี่ล่ะนะครับ ของเดือนกันยานี่ที่ว่ามาทั่วประเทศนี่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดตำบลสีชมพู อำเภอโซ่ เรียบร้อยแล้วครับผม เพิ่นเดินทางมาฮอดแล้ว หลังจากเพิ่นปอดๆแปดๆมาหลายมื้อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาฮอดแล้วนะครับ นะครับ ท่วมถนนครับ นี่ น้ำเริ่มลงมา ท่วมถนนหนทาง อันนี้เป็นถนนนะครับเด้อเป็นถนน เพิ่นตึกสะดุ้งเป็นไดเนาะโอ้ได้ตัวละเดี๋ยวเด้อ โอ้ได้พี่น้องได้หมานครับหมานโอ้ พี่น้องเขาทำมาหากิน พร้อมๆกัน ถือว่าเพิ่นได้ครับ ปลาเริ่มลงมาแล้ว เคียนแตกบ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ฝายน้ำล้นขาดบ่เนาะน้ำขึ้นหลายแท้ หลาย คันมัน เคียนขาดหรือว่าฝายใหญ่ขาดนี่ทั้งสิเต็มแล้วครับพี่น้อง อันนี้น้ำเต็มถนนเลย น้ำเพิ่งเริ่มลงมาครับน้ำเพิ่งเริ่มลงมานี่ นะครับ ปลากำลังแล่น พี่น้องเขาหาอยู่หากิน เบิ่งครับเบิ่งน้ำไหล บ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะท่วมคือกันบ่เนาะครับ ปกติแล้วเดือนกันยานี่จะบ่มีน้ำ หลายปานนี้นะครับสิบ่มีน้ำท่วมน้ำหยัง เพราะว่ามันจะเข้าจะออกพรรษาแล้ว มื้อนี้กะวันที่23กันยานะครับคือเป็น ไปปลายเดือนแล้วนะครับ ไปปลายเดือนแล้ว ขาสะดุ้งเรียบร้อยแล้วครับทั้งนั้น ถือปลาใหญ่บอกคือหัก สงสัยถือปลาใหญ่เด้อขาสะดุ้งหักครับพี่น้อง ทายบ่ทันมื้อนึงปลาใหญ่ออกไปแล้ว ขาสะดุ้งหัก ถือปลาบ่ ยกปลาขึ้นมาได้ขาสะดุ้งหักครับพี่น้องนั่น
จับก็งู
เอา
คนรถไม่แน่แดงกุญแจอยู่ไหน
ไปเอา ขาสะดุ้งใหม่ครับ เอายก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  มันมีปลาบ้อนแล้วนึงหั่น มันแล่นกายแล้วบ่ อ๋อมันแล่นกาย เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งน้ำ ก็บ่ถึงกับไหลแห้งดอกเพราะว่ามันก็ น้ำเชี่ยว พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อบรรยากาศ บรรยากาศ น้ำท่วม เขาน้ำท่วมนา น้ำท่วมนาป่าหมู่บ้าน ป่าหมู่บ้านปานแขแก้งหางพี่น้องเอ้ย ปลาลงมาเด้อลงมาเด้อปลาเด้อ ลงมา ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กิน นะครับ ตอนนี้รถก็ สัญจรมาแล้ว คือสิบ่มีอีแขดอกเนาะ อีแขคือสิบ่ลงมาดอก อีแขคือสิบ่ลงมาดอก ตกหมดคืนมันมาหนักช่วงอันบางตี 1ตี 2นี่นะ ฝนน่ะ ตี 1ตี 2ล่ะฝนตกแห้ง เบิ่งน้ำครับพี่น้องเบิ่งน้ำโอ้รถฝน มาได้บ่ล่ะมาได้อยู่ดอกวะ เป็นถนนคอนกรีต ได้บ่เนาะป่ามันมาแต่ไสเนี่ย โอ้ ผมถามพี่น้อง น้ำเพิ่งลงมาน้ำเพิ่งลงมา ป่ายังบ่ได้ปานใด ฝายใหญ่บ่ได้ขาดอยู่ ฝายใหญ่ขาดก่อน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวป่าก็มา น้ำเพิ่งลงมาใหม่มันก็เลย ปลาก็ยังบ่ได้มา กำลังอันนี้อยู่ ยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ มันก็พี่น้องน้ำเบิ่ง มูลน้ำ สายน้ำ เดี๋ยว แต่ว่า ริมตรงนู้น ก็ ทะลักเข้าไปป่ายางเพิ่นแหน่ป่าปามแหน่ ครับพี่น้องครับ ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเก็บ ภาพเก็บบรรยากาศเก็บหลายๆอย่างไว้ของในรอบปีนี้นะครับ อีกบ่โดนฝนก็หนีจาก พี่น้องแล้วละนะครับให้พี่น้องเฮาสู้ๆเด้อ แม่นท่วมอยู่ทางใดก็ได้นะครับ แม่นท่วมอยู่ทางใดก็ให้พี่น้องเฮา สู้ๆมีกำลังใจ นะครับ เพราะว่าที่ภาค เหนือนะครับ ภาคอีสานนะครับท่วมหลายหม่องหลายบ่อนพร้อมๆกันนะครับ น้ำจะไหลลงไปพู้นละครับพี่น้องแม่น้ำโขง นะครับ แล้วก็ ไปแม่น้ำโขง พี่น้องอยู่ ใกล้ๆแม่น้ำโขงก็น้ำก็ดันขึ้นมาท่วมนี่ครับพี่น้องบ้านนี้ ท่วมเป็นจังซั่นนะครับ เอาปลาน้อยลงมาแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยตัวน้อยๆก็เอา ใครก็บ่ได้ครับ ผู้เพิ่นกลางด่างกลางมองกับพุ่นละเจ้าของเพิ่น เจ้าของแม่น้ำนะครับมีผู้เดียว ด่างก็บ่หลายดอกด่าง20กว่าตอน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อขอบคุณครับผม